ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ ทุกท่านนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่อง Kanlayapha Madam ด้วยนะคะ วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ หลายประเทศหลายทวีปนะคะ ก็เจอกับ วิกฤตพายุฝนนะคะ หลายๆประเทศนะคะได้รับผลกระทบนะคะ เกิดน้ำท่วมนะคะ แล้วก็เกิดพายุฝนนะคะ ก็ ประเทศสวีเดนก็เช่นกันนะคะ ก็หนีไม่พ้นนะคะ วิกฤตฝนนะคะ แต่ประเทศสวีเดนนี่โชคดีนะคะ เราไม่มีพายุนะคะ เพราะว่า ประเทศสวีเดนนี้มีป่าที่ยังอุดมสมบูรณ์นะคะ ถึง 70 นะ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ ป่าอุดมสมบูรณ์ แล้วก็อยู่ใน เขต ประเทศที่มีอุณหภูมิหนาวเย็นเนาะ การเกิด พายุนี่ก็จึงไม่มีนะคะ ก็ เราก็เจอแต่วิกฤตฝนตกหนัก แล้วก็ประเทศสวีเดนช่วงนี้นะคะ ก็ ฝนตกหนักแทบจะทุกวันเลยนะคะ แต่ก็ไม่ได้สร้างผลกระทบใดๆกับประเทศสวีเดนนะคะ อันนี้ก็ถือว่าโชคดีไปนะคะ ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามคุณนกนะคะ ตอนนี้ก็ทราบกันอยู่นะเราเจอวิกฤตฝนเนาะก็ขอให้ดูแลสุขภาพเนาะดูแลสุขภาพตัวเอง ดูแลสุขภาพคนภายในครอบครัว ดูแลสัตว์เลี้ยงนะคะ เพราะว่า บางครอบครัวเนาะก็ชอบเลี้ยงสัตว์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ว่าจะชอบเลี้ยง สุนัขเลี้ยงแมว เลี้ยงโคเลี้ยงกระบือนะคะ เพราะบางท่านก็เลี้ยงเป็นอาชีพเลยนะคะ พอพูดถึงสัตว์เลี้ยงนะคะ วันนี้คุณนกก็ต้องขออนุญาตนะคะ พูดเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงนะคะ นั่นก็คือสัตว์ใหญ่นะก็คือช้างนั่นเองนะคะ คุณนกนี่เป็นคนที่ จะ อยู่ใน วงการของช่อง YouTube ใช่ไหมคะคุณนกก็ ชีวิตของคุณนกก็อยู่กับเครื่องคอม <laughs> ก็จะติดตามข่าวสารไม่ว่าจะเป็นข่าวสารเรื่องสงคราม ส่ง ข่าวสาร เกี่ยวกับการเมือง ข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องสัตว์นะคะ คุณนกก็จะติดตาม ช่องยูทูบเบอร์นะคะ ช่อง YouTube ต่างๆนะคะ แล้วสิ่งที่คุณนกสนใจเนาะคุณนกก็สนใจเรื่องช้างนะคะ วันนี้คุณนกก็เลย ขออนุญาตพูดเกี่ยวกับเรื่องช้างก็แล้วกัน ตอนนี้ช้างที่เป็นที่ดังและคือฮามากเลยนะคะในช่องยูทูบเบอร์นะคะคุณนกขอย้ำเลยนะคะ ในช่องยูทูบเบอร์นะคะ นั่นก็คือเกี่ยวกับช้างที่ชื่อว่า พายพะตูลู พายพะตูลูนะคะ ก็ หลายๆช่องยูทูบเบอร์นะคะ ถ้า ทำคลิปวิดีโอทำข่าวเกี่ยวกับ ช้างพายพะตูลูเนาะชื่อพายพะตูลู ก็โอ้โหยอดวิวยอดไลค์ยอดกดไลค์กดแชร์ก็จะ มาเต็มพิกัดเลยนะคะหลายๆช่องเลยนะคะคุณนกก็ ติดตามอยู่นะคะช่องคุณนกก็ติดตามหลายช่องเนาะช่องช้างนะไม่ว่าเป็น ช่องของ น้องจูเนียร์ฟาร์มอรี่ช่อง พายดาวมงคลโอ้ดาว พายดาวมงคลนี่เนาะ ก็จะขอเรียกว่าช้างดาวก็แล้วกันก็เป็นที่ขึ้นชื่อลือชาเลยเนาะ คุณนกก็ติดตามอยู่เนาะตอนนี้คุณนกก็จะพูดถึง ช้าง พายพัตุลูก็แล้วกันว่า มันมาอย่างไรอะไรอย่างนี้แต่ทำไมถึงเป็นข่าวดังในช่อง YouTube นะคะ ในช่องยูทูบเบอร์นะคะก็ พายพัตุลูนี่ จริงๆแล้วเขาเป็นช้าง อำเภอท่าสองยางเนาะ อำเภอท่าสองยางจังหวัดตากนะคะเป็นช้างของ ชนชาติชาวกะเหรี่ยงแต่คุณนกคิดว่าเขาคงจะเป็นสัญชาติไทยเป็นคนไทยแล้วนั่นเลยค่ะ เขาก็เป็นช้างของ คนกะเหรี่ยงเนาะชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วพาย พะตูลูนะคะ ก็ คุณนกก็ต้องขออนุญาต กล่าวถึง ควานช้างเนาะควานช้างที่เขา เดินทางดันด้นไปทีมช้างชุดนี้ทีมควานช้างชุดนี้เขาก็ดันด้นไปนะคะเขาเป็นคนจังหวัดสุรินทร์นะคะทุกท่านก็ทราบอยู่ใช่ไหมคะจังหวัดสุรินทร์นี่จะขึ้นชื่อนะคะว่าแต่ละครอบครัวหลายๆร้อยครอบครัวนะคะก็จะมีอาชีพเลี้ยงช้างนะคะแล้วก็ช้างนี่ ขอพูดเท้านิดนึงเป็นช้างใหญ่นะคะเป็นช้างมนเป็นช้างสัตว์เป็นสัตว์มงคลนะคะเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างที่จะมีบารมีสูงนะคะ ผู้ใดที่จะได้ครอบครองช้างนี่จะต้องเป็นคนที่ มีบารมีนะคะจะต้องเป็นบุคคลที่ ค่อนข้างมีฐานะนะคะเพราะว่าทุกท่านก็ทราบเลยใช่ไหมคะว่าช้างนี่มีราคานี่ตั้งแต่หลักล้านขึ้นไปเลยนะคะ เป็นสัตว์ที่มีราคาแพง ถ้าใครได้มาเนาะได้มาอยู่ในความครอบครองนี่ที่เรียกว่า สัตว์ เรียกทรัพย์สัตว์ที่มีบารมี ค่ะเป็นสัตว์ที่ เรียกโชคลาภที่ใครได้มาครอบครองนี่ก็จะไปส่งเสริมให้ครอบครัวนั้นๆมีฐานะที่ดีขึ้นนะคะหรือพูดง่ายๆมีฐานะที่ร่ำรวยขึ้นอันนี้ ต้องยอมรับเลยนะคะยอมรับความจริงเลยนะคะว่าช้างนี่เป็นสัตว์ที่ มีบารมีเนาะ โชคลาภว่างั้นเถอะเป็นสัตว์ที่เรียกว่าเป็นสัตว์ เรียกเงินเรียกทองโชคลาภเข้ามาสู่บุคคลที่เป็นเจ้าของกันแล้วกันเนาะ ตอนนี้ พายพัตุลูนี่เป็น ช้างของ คนกะเหรี่ยงเนาะแล้วก็ทีมงานของควานเล็กขออนุญาตกล่าวถึงควานเล็กเลยนะคะเพราะคุณนกก็ติดตามอยู่เนาะ ติดตามช่องของ ควานเล็กอยู่เนาะ ควานเล็กเขาก็มีความปรารถนาเนาะ ที่อยากจะ ไปซื้อช้างนะคะ แล้วก็ควานเล็กนี่เขาก็ดูมาดูตามรูปถ่ายอะไรเนี่ยเขาก็ sök ใช่ไหมคะภาษาสวีเดน sök ภาษาไทยว่ายังไงยังไม่ต้องพูดถึง <laughs> ก็ ค้นคว้าหาเนาะแล้วก็ไปถูกใจ ไอ้พายพัตุลูนะคะก็ เดินทางกันจากจังหวัดสุรินทร์นะคะเดินทางไปที่จังหวัดตากเนาะโอ้โหเป็นระยะทางก็800-900 กว่ากิโลเนาะ เพราะว่าความที่อยากจะ ได้ช้างนะคะเชือกนี้มาใช่ไหมคะจริงๆแล้วควานเล็กก็ดู คือ เสาะหามันมีช้างหลายเชือกที่ว่าน่าสนใจนะคะแต่ ควานเล็กก็พุ่งตรงไปที่พายพัตุลูเลยจังหวัดตากเนาะอำเภอท่าสองยางถ้าจำไม่ผิดเนาะก็ไปพร้อมทีมงานก็มี หลายควานเลยเนาะ <laughs> ไปกันเนาะก็จำได้ก็มีควานต้อม ควานเหมาอะไร ก็หลายๆท่านเนาะคุณนกก็ไม่สามารถที่จะจำได้คุณนกก็ติดตามคลิปอยู่นะคะ ก็ ยกทีมงานกันไปเลยทีมควานช้างนี่ค่ะของ ควานเล็กนี่ค่ะก็ไปกันถึงเนาะเสาะแสวงเสาะ เดินทางกันไปจนถึงอำเภอท่าสองยางไปวันแรกเนาะก็อยากจะความที่อยากจะเจอเนาะก็ ข้ามภูเขา ข้ามดอย ข้ามห้วยนะคะแล้วก็โอ้โหประเทศไทยช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่ฝนตกหนักใช่ไหมคะมันก็เวลา ตกหนักใช่ไหมคะแล้วก็ตอนนี้ลำห้วยเนาะไม่ว่าจะลำห้วยในแม่น้ำต่างๆนะคะน้ำมันก็ ล้นเนาะคุณนกเห็นเลยเนาะความพยายามของทีมงานเนาะทีมงานของควานเล็กเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยอะ เดินข้ามเขานะคะเขาไม่รู้จักกี่ลูกแล้วข้ามดอยอีกแล้วก็ข้ามห้วยห้วยก็ลำน้ำนี่จะแรงมากเลยนะช่วงนี้ฝนตกหนักใช่ไหมคะก็ลุยกันไปนะคะลุยแล้วก็ไปเจอ ธารน้ำเล็กๆต้องผ่าน ป่าเขา ผ่านนาข้าว ผ่านสวนข้าวโพดสวนไร่มันเนาะแล้วก็ทางอ่ะ ทุกท่านก็ทราบนี่ไหมคะว่ามันเข้าไปใน เขตของ คุณนกไม่มั่นใจว่าจะเป็นเขตไทยหรือเขตกะเหรี่ยงเนาะมันก็ ถนนมันเป็นถนนทางเดินนะแล้วฝนก็ตกมันก็เฉอะแฉะโอ้โห ทีมงานของควานเล็กนี่สุดยอดเลยดันด้นกันไปเพราะความที่อยากจะเห็นช้างเชือกนี้ใช่ไหมคะเพราะว่าเห็นแต่ในรูปเนาะก็เกิดความสนใจอ่ะก็ดันด้นกันไปคุณนกเห็นแล้วโอ้คุณนกก็เหนื่อยแทนคุณนกก็ลุ้นเนาะคุณนกดูคลิปแรกอะวันแรกอะที่ไปอะ ผลปรากฏว่า <laughs> ปีนเขาลายลูก ขึ้นเขา ลงเขาขึ้นดอยลงดอย ผ่านป่าเข้าทางก็ทุลักทุเลเป็นทางเดินเล็กๆอะค่ะคุณแล้วฝนช่วงนี้ฝนตกเนาะทำก็เฉอะแฉะโอ้โห พอฝนปรากฏว่าวันแรกก็ไม่ได้เจอช้างค่ะ โอ้สุดยอดจริงๆเนาะ แล้วก็เลยพากันกลับ ก็ อันนี้คลิปวันแรกเนาะคุณนกดูคุณนกก็โอ้โหสุดยอดต้องยกนิ้วโป้ให้เลยควานเล็กนะทีมงานควานเล็กเนาะ แล้วก็พอวันที่สองก็ไปอีกก็ ไปทางเดิมแล้วค่ะเดินกัน ข้ามภูเขาข้ามดอย <laughs> ข้ามป่าเขาลำเนาไพรข้ามห้วยน้ำที่มี น้ำเชี่ยวกราดนะคะจนไปเจอกับ เจ้าของช้างเนาะ เป็น ชาวกะเหรี่ยงเนาะ ชนชาติกะเหรี่ยง แต่คุณนกคิดว่าคงจะได้สัญชาติไทยแล้วล่ะเพราะคุณนกก็ฟังเขาก็จะพูดภาษาไทยได้นะคะฟังภาษาไทยออก ก็เลยพาไปดูช้างต้องปีนขึ้นไปบนภูเขานะคะเพราะขอโทษนะคะเพราะช้างเขาผูกไว้นะคะเพราะพายพระตูลูนี่เขาจะเลี้ยงตามธรรมชาตินะคะเขาจะ ล่ามไว้ในป่าเลยให้ หากินเองนะคะ ก็ วันที่สองถึงได้เจอพาเข้าไปก็ทีมงานของ พานควานเล็กอะค่ะก็ไม่กล้าเข้าไปเนาะเพราะว่าพอไปเห็นแล้วโอ้โห พายพระตูลูนี่เป็น ช้างที่มีรูปร่างใหญ่โตมากเลยนะคะใหญ่โตผิดปกตินะคะเพราะว่า คือคุณนกดูจากสายตาเนาะเป็นช้างที่ ลักษณะสวยงามมากเลยอะหน้าเขาจะใหญ่เนาะหน้าจะใหญ่หน้าจะสวยมากแล้วงาเขาจะสวยมากเลยคือช้างเชือกนี้นะคะ เป็นช้างที่ค่อนข้าง คุณนกดูแล้ว ถ้าคนที่ไป คนที่จะไปเป็นเจ้าของอะ ถ้าไม่มีบุญบารมีจริงๆอะไม่ได้เข้ามานะคะ ก็เจ้าของเดิมเขาเนาะซึ่งเป็นชาวกะเหรี่ยงเนี่ย ฐานะเขาดีมากเลยนะคะพอเขาได้ พายพระตุลูมาอยู่ในการครอบครองใช่ไหมคะ ก็ ฐานะก็ดีมากเลยนะคะ เขาจะมีที่หลายร้อยหลายร้อยไร่เลยนะคะฐานะก็ดีมากๆจริงๆแล้วถ้าเขา ไม่ขายพายพัตุลูนี้ก็เขาก็ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินนะคะเพราะเขาเป็นบุคคลที่ค่อนข้างที่จะมีฐานะเลยขึ้นชื่อเลยนะคะใน หมู่บ้านชาวกะเหรี่ยงนะคะ คุณนกก็ต้องขอพูดอีกนิดนึงก็ จริงๆแล้วช้างเชือกนี้ เจ้าของเดิมคือ ที่เป็นเจ้าของเป็น คนกะเหรี่ยงนี่นะคะเขาก็ซื้อมานะคะซื้อมาเลี้ยงตอนนั้นยัง พายพัตุลูยังตัวเล็กๆอยู่นะคะแล้วเขาก็มาเลี้ยงนี่มาอยู่กับเขานี่ได้ประมาณ13ปีถ้าคุณนกจำไม่ผิดนะคะ ต้องยอมรับเลยนะคะว่า เจ้าของคนเดิมนะคะที่เป็นชาวกะเหรี่ยงนี่นะคะเขา ค่อนข้างที่จะเลี้ยง ดีมากๆเลยช้างนี่จะอุดมสมบูรณ์มากเป็นช้างที่โอ้โหสวยมากๆเลยคุณนกเห็นแล้วเนาะตอนนี้ทีมงานของ ควานเล็กนะควานเล็กเขาเห็นแล้วแล้วก็เอาควานเหมานี่สงสัยจะเป็นคุณพ่อนะคุณพ่อของควานเล็กเนาะเขาดูลักษณะช้างแล้วเขาชอบเลยเพราะว่า ควานแต่ละท่านนี่ต้องมีประสบการณ์อยู่แล้วใช่ไหมคะอย่างควานเหมานี่ประสบการณ์ของเขามาทั้งชีวิตเลยใช่ไหมคะแล้วก็ควานเล็กนี่ประสบการณ์เขาก็มากอยู่นะคะเขาก็ดูช้างเป็นอ่ะ ก็เห็นแล้วก็คงชอบคุณนกเห็นแล้วคุณนกยังชอบเลยคลิปที่2อ่ะ โอ้โหแล้วก็ช้างพายพัตุลูนี่เป็นช้างที่เงียบเลยนะคะเงียบสงบนะคะไม่มีพฤติกรรมก้าวร้าวเนี่ยนะคะเพราะว่าคุณนกสังเกตหูเขาอ่ะ จะอย่างนี้ค่ะคือ เป็นช้างที่ค่อนข้างที่จะ อารมณ์ดีนะคะเป็นช้างที่ดูแล้วไม่ก้าวร้าวไม่เกี้ยวกราดนะคะเป็นช้างที่โอ้โห พูดภาษาสวีเดนก็คือ ลุงก็คือ อ่อนโยนอ่ะอ่อนโยนเงียบสงบเนาะคุณนกไม่พูด ก็ตกลงเห็นแล้วเนาะก็ตกลงชอบก็เลย ตกลงกันเรื่องราคาโอ้โหก็มีการ คุณนกติดตามเนาะมีการต่อราคากว่าจะลดได้เนาะ เขาเรียก2.8 ล้านนะคุณนกจำไม่ผิดเนาะ แต่คุณนกคิดว่า2.8 ล้านคุณนกว่าถูกนะช้างระดับพัตุลูนี่ โอ้โหมันอุดมสมบูรณ์อะ ช้างเขาอ้วนท้วนสมบูรณ์เลยนะคุณนกถือว่าถูกเนาะ2.8 ล้านนะจริงๆแล้วช้างเนี่ยระดับนี้นะมันน่าจะไปตั้ง3 ล้านกว่าแล้วอะแต่ก็โอเคเนาะ เจ้าของเขาก็เรียกเท่านั้นก็มีการต่อรองเนาะควานเล็กเขาก็ต่อรองไปต่อรองมาก็คงจะเหลือ276มั้งถ้าคุณนกจำไม่ผิดเนาะต้องขอโทษด้วยนะคะเหลือ276กับ2,760,000อ่ะคุณนกคิดว่าจำไม่ผิดเราไม่ต้องคำนึงถึงเนาะถึงราคาเนาะก็เป็นอันที่ทราบว่า ก็ตกลงราคา กันก็ เพราะว่าควานเล็กนี่เขาชอบเลยไหมคะควานเหมาก็ชอบแล้วพอเขาก็ไปดูมาแล้วอีก 2-3 เชือกแล้วเขาก็ต้องกลับมาที่ พายพัตุลูมาตกลงราคากันก็จนควานใจอ่อนเนาะควานกะเหรี่ยงเจ้าของเดิมนะคะเขาก็เลยลดให้ก็เลยตกลงซื้อตอนนี้ ก็มีการตกลงกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะก็นำรถมาที่ว่าจะมาเอาช้างขึ้นรถใช่ไหมคะเพราะว่าควานเล็กเนี่ยแล้วทีมงานของเขาอ่ะก็เตรียมรถมาแล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้ วันที่จะนำช้าง ขึ้นรถเนาะมันก็มีปัญหาหลายอย่างที่ ตามที่คุณนกติดตามเนาะ ปัญหาตั้งแต่ต้นแล้วที่ว่าตั้งแต่ก่อนเดินทางก็ผิดฤกษ์ผิดยามอะไรเงี้ยแล้ววันที่จะเอาช้างขึ้นรถน่ะคุณนกก็ดูเนาะดูคลิปแล้วว่าคุณนกก็เห็นสภาพแล้วเนาะสภาพแล้วฝนตกหนักนี่ มันสื่อสัญญาณที่ไม่ดีแล้วแต่คุณนกก็ไม่ทราบว่า ควานเล็กแล้วก็ทีมงานของเขาอ่ะจะ คิดถึงข้อนี้หรือเปล่าแต่ที่คุณนกติดตามคลิปเนาะ ติดตามคลิป เกี่ยวกับพายพัตุลูอ่ะก็มีหลายช่องนะที่ทำคลิปนะระหว่างที่การซื้อขายอะไรเงี้ยคุณนกก็ติดตามดู คุณนกเห็นแล้วมัน เป็นสื่อสัญญาณที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันมีฝนตกหนักมีฝนตกไปปล่อยมา มันก็เป็น บรรยากาศที่มันขมุกขมัวเนาะ แต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าทีมงานของควานเล็กเนาะเขาก็ต้องการกลับบ้านด้วยเพราะ ใช้เวลาหลายวันแล้วเนาะก็อยากจะกลับบ้านแล้วต้องเอาช้างขึ้นเนาะตอนนี้ช้างพัตุลูอ่ะ พายพัตุลูอ่ะ เขาถูกเลี้ยงอยู่ในป่าใช่ไหมคะ ปล่อยให้หากินแบบธรรมชาติอ่ะ แล้วก็พอมาเจอควานช้างหลายๆคนอย่างเงี้ยมันเป็นควานที่เขาไม่รู้จักอ่ะ เขาก็ต้องมีการหวาดระแวงใช่ไหมคะนี่เป็นเรื่องธรรมดาของสัตว์ใช่ไหมคะเมื่อเขาเห็นควาน <laughs> เข้ามาลายล้อมเขาอ่ะ แล้วก็บางควานก็ ถืออะไรนะเขาเรียกอะไรอ่ะ คุณนกก็พูดไม่ถูกนะขอโทษที อะไรอะที่ใช้ไว้ เอาไว้ทิ่มช้างอ่ะ คุณนกต้องขอโทษแต่ทุกท่านคงรู้ใช่ไหมคะเขาเห็น ควานแต่ละคนถืออาวุธอยู่ในมืออ่ะ เขาก็ไม่ไว้ใจแล้วเพราะว่าพายพัตุลูนี่ คุณนกสังเกตว่าเป็นช้างที่รู้นะคะเป็นสัตว์เป็นช้างที่ช้างใหญ่ที่แสนรู้มากๆเลยพอเขาเห็นคนใช่ไหมคะเห็นคนนี่เขาอะจมูกเขาได้กลิ่นเนี่ยมัน เขาก็เกิดความระแวงไม่ไว้ใจแล้วเขาเห็นรถนี่ไหมคะ ต้องเข้าใจนะคะว่าช้างถูกเลี้ยงในป่าคุณ พอมาเจอคนลายล้อม คนส่งเสียงเอวเอาเอวเอา <laughs> ขอโทษ คนพูดกันอย่างนี้แล้วก็ไม่ใช่ภาษาของเขาอะภาษาของเขา พายพระตุลูในภาษาของเขาคือภาษากะเหรี่ยงนะเขา เพราะเจ้าของควานเป็นกะเหรี่ยงใช่ไหมคะภาษาที่เขาสื่อสารกันเป็นกะเหรี่ยงแต่ตอนนี้พอมีภาษาไทยเข้ามาผสมอย่างเงี้ย เขาก็ต้องเกิดความระแวงใช่ไหมคะเพราะว่าเขาเป็นสัตว์แสนรู้อยู่แล้วแล้วเขาเห็นรถอ่ะเขาก็เลย เกิดอาการกลัว และอีกอย่างคุณนกคิดว่าสัญชาตญาณของสัตว์อ่ะคือเขาอยู่ในป่าเนาะเขาก็ เหมือนตรงนั้นเป็นบ้านของเขาอ่ะเขาสัญชาตญาณเขาคงรู้แหละว่าเขาอาจจะถูกพานำพาไปที่อื่นน่ะคือเขาคงไม่อยากจะไปอ่ะคุณนกคิดว่านะก็เหมือนเราอ่ะเรามีความรักความผูกพันกับบ้านกับครอบครัวใช่ไหมคะเราก็ไม่อยากจะไป พายพระตุลูก็เหมือนกันเขาก็คงจะสัญชาตญาณของสัตว์เนาะเขาก็เลยไม่อยากจะไป เจ้าของของเขาก็พยายามอยู่เนาะ ใช้ความพยายามอยู่หลายครั้ง แต่ตอนนี้ ทีมงานของควานเล็กน่ะเขาก็รู้แล้วว่ามันมีอุปสรรคมากมายเนาะ เขาก็ เกิดอาการคือท้อถึงจะรักพายพระตุลูขนาดไหนเขาก็เกิดอาการท้อเพราะเขาเห็นช้างใช่ไหมคะเพราะคนเป็นควานนี่เขารู้แล้วว่าช้างเนี่ย ไม่อยากจะไปละช้างไม่อยากจะขึ้นรถอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่นี้ เจ้าของควานเดิมที่เป็นคนกะเหรี่ยงนะเขาก็บอกว่า ขออีกครั้งหนึ่งลองอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยเขาก็พยายามเนาะ พยายามที่จะเอาช้างของเขาขึ้นรถให้ได้เขา ก็บอกให้ทีมงานของควานเล็กกันเนาะให้ออกห่างๆช้างก็เลย ซึ่ง ควานเก่าที่เป็นคนกะเหรี่ยงเขาก็รู้เนาะรู้ว่าช้างของเขาเน่ะค่อนข้างที่ตื่น แล้วก็คงจะกลัวอะไรเงี้ย ก็เลยไม่ให้ทีมงานของ ควานเล็กเข้าไปยุ่งอะไรเงี้ยเขาก็เลยอยู่ห่างๆ แล้วก็ เขาก็พยายามที่จะเอา ช้างขึ้นรถให้ได้เนาะแต่ผลปรากฏว่าพาพระตุลูเนี่ยเขาไม่ยอมขึ้น เขาก็เลยทำร้ายเนาะทำร้าย คุณนกคิดว่าเขาคงไม่ได้เจตนาเนาะ คงไม่ได้เจตนาแต่ว่ามันก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นมาเนาะก็เลยทำร้าย ควานจน เสียชีวิต ก็ ทางทีมงานของ ควานเล็กเนาะเขา ก็เลยเห็นว่ามันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้แล้วก็เลยมีการคุยกัน ขอคืนเงินอะไรเงี้ยแต่ว่า ภรรยาของผู้เสียชีวิตเนาะ เขาก็บอกว่าขายแล้วเขาไม่ ขายแล้วเขาไม่ขอรับช้างคืนเนาะ แล้วเขาก็ไม่คืนเงินด้วย คืนเงินเพราะว่าจ่ายกันไป2 ล้านเลยนะ ก็โอนกัน2 ล้านแล้วก็เหลือเงินสดที่ว่าเอาช้างขึ้นรถแล้วก็จะจ่ายอีกนะ ตอนนี้ภรรยาของผู้เสียชีวิตเขาบอกว่า สามีของเขาเสียแล้วเนาะเขาก็ไม่มีใครดูแลช้างแล้วเพราะช้างเชือกนี้พายปัตตุลูก็สามีของเขาก็ดูแลมาตลอดใช่ไหมคะ13 ปีเขาบอกเขาก็ไม่รับคืนช้างแล้วก็ ไม่คืนเงินด้วยอย่างเงี้ยเมื่อขายแล้วก็ขายเลยเขาบอกว่าถ้าช้างเชือกนี้ถ้ายังไม่ได้ตกลงขายใช่ไหมคะถ้ามีการทำร้ายคนจนเสียชีวิตเนี่ยคือไอ้กฎของกะเหรี่ยงเนาะเขาก็จะ วางยาเบื่อหรือไม่ก็ยิงเลยคือทำลายเลยค่ะ คือ ทำลายทิ้งไปเลยเพราะเขาจะไม่เลี้ยงเพราะว่า ถ้าช้างทำร้ายคนแล้วกะเหรี่ยงเขาถือใช่ไหมคะแต่ตอนนี้คนไทยไม่ถือเนาะ ตอนนี้เมื่อคุยกันแล้วก็ไม่ยอมคืนเงินเจ้า ภรรยาของผู้เสียชีวิตก็ไม่ยอมรับช้างคืนใช่ไหม ไอ้ก็มีการพูดจากันลดหย่อนคุณนกก็ไม่ทราบว่าได้ค่าลดหย่อนลงหรือเปล่านะคะก็ตกลงก็ต้องเดือดร้อนถึง <laughs> หมอเนาะหมอต้องมา ยิงยาซึมเนาะไม่ใช่ยาสลบนะคุณนกคิดว่า ถ้ายิงยาสลบก็คงสลบเลยก็คงจะใช้คำว่ายิงยาซึมเนาะยิงไปดอกแรกก็ไม่ออกอาการเพราะโอ้โหพายพัตลูเนาะตัวใหญ่มากเลยอุดมสมบูรณ์มากคุณนกต้องยอมรับเลยนะคะว่าช้างเชือกนี้อุดมสมบูรณ์มากหน้าสวยมากๆกันหน้าเขาใหญ่มากเลยนะคอเขานี่โอ้โหเป็นตันๆเลยนะคะแล้วก็งาเขาสวยมากถึงคุณนกจะเป็นคนที่ดูช้างไม่เป็นนะคะ แต่คุณนกก็ดูลักษณะว่าพายพัตลูนี่สุดยอดเลยเป็นช้างที่มีบารมีนะคะ ก็ สำหรับ คลิปนี้นะคะคุณนกก็ต้อง ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะพายพัตลูนะเดี๋ยวคุณนกจะมาพูดต่อนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะคุณนกต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่เข้ามาติดตาม รับชมช่อง Kanlayapha Madam จนจบคลิปนะคะ เราเจอกัน ต่อไปค่ะคลิปต่อไปค่ะพายพัตลูนะคะ ติดตามนะคะ ติดตามต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะคุณนกก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณนะคะแล้วก็สวัสดีค่ะ